สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์พลนะคะเรียนกันก็ขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของงานประกวดพระเครื่องของเราก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
ในวันที่ 29 มิถุนาที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะ ในส่วนนี้ก็ยังมีในส่วนของกล้อง1000x นะคะ
อืม
ที่น้องกันเอาไปร่วมงานนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของเครื่องตรวจมวลสาร ก็ยังมีอาจารย์ที่เข้าร่วมงานเข้ามาช่วยตอนนี้นะคะแต่ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของหนังสือ
ครับ
ของงานประกวดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์ก่อนนะคะ ในครั้งที่ 14 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สีสันสวยงามนะหนังสือโดนน้ำก็ไม่ละลายนะรุ่นเนี้ย สีสันสวยงามนะคะ ภาพคมชัดนะคะ ตอนนี้ยอดจอง 50% แล้วนะคะก็แทบจะไม่เหลือในงานแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าใครช้าก็อด
ด้านหลังเป็นรูปอะไร
รับด้านหลังเป็นหลวงพ่อเงินทองคำนะคะ อันนี้เป็นทองคำนี่เป็นทองคำเนาะนี่ถ้าใครอยากลงหน้าปกหรือลงด้านในก็แจ้งทางชมรมได้นะคะนี่
มีค่าใช้จ่ายไหม
มีค่าใช้จ่ายค่ะนิดๆหน่อยๆค่าขนมเนาะเพราะว่าเราก็ถือว่า หนังสือเล่มนี้ถ้า ทำจริงๆเนี่ยเล่มละ350นะคะ แต่น้องกันก็แบกรับไว้ส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็เราขายในราคา250 บาทนะคะ ก็ถือว่าช่วยเหลือกันนะก็มันเป็นที่นิยมพระที่ลงในงานนะคะ ก็ 1-5 ที่ติดรางวัลที่คนที่เข้าร่วมงานทั้งหมดนะคะ ที่ส่งพระเข้าในงานทั้งหมดน้องกันลงให้ฟรีอัตโนมัตินะคะ อันนี้ลงให้ฟรีทั้งติดรางวัลและไม่ติดรางวัลนะคะ ก็มีชื่อเจ้าของพร้อมเบอร์โทรนะคะ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะแล้วก็พระเนี่ย พูดง่ายๆว่าเราเปรียบเทียบว่าใครได้ที่1ได้ที่2ได้ที่3ดูได้ในหนังสือนะคะ ดูได้เลยเปิดดูคุยกันได้ในงานได้เลยนะ ว่าของใครผิดไม่ผิดยังไงเนี่ยมันลงหนังสือไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้เนาะ นี่หนังสือสีสันสวยงามนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เนาะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ในงานแล้วกันก็ยังมีของให้เล่นเนาะนี่เสื้อ ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะลองขอกันมานานก็ไม่ได้ทำแจกใครมานานแล้วนะนี่ครั้งนี้จะนำไปแจกให้กับ FC นะคะ ที่เข้าร่วมงานประกวดเนาะ
ต้องจับฉลาก
ไปจับฉลากในงาน เดี๋ยวจะบอกว่าแจกทุกคนมาเอาแจกตายเลย <laughs> เพราะคนเข้างานไม่น้อยเลยนะคะ ก็ดีก็เดี๋ยวไปจับฉลากหน้างาน
ก็สวยดีนะสวยดี
สีสวยนะคะ นี่ชัดเจนนะคะ ที่ใครที่เป็น FC นะคะ ก็เจอกันได้ค่ะ ในงานเรานะ
ครับ
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้น้องกันก็จะเอาในส่วนของพระเครื่องนะคะ ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ วันนี้เป็นพิมพ์
พิมพ์เจดีย์เป็นพิมพ์เจดีย์โย
เจดีย์ นะคะให้กับ ใช่ค่ะเป็นเจดีย์ที่หายากเนาะเจดีย์โยถ้าไงเดี๋ยว
นะครับ ครับ ก็เป็นพระที่ พุทธศิลป์ค่อนข้างจะแปลกตา
อือฮึ อืมใช่ค่ะ
เพราะว่า ลักษณะขององค์พระก็มีโยกโยนิดๆนะครับ
มีรูด้วย มีร่อง
เป็นพระที่ ค่อนข้างจะคลาสสิกนะครับ
อือฮะเนื้อสวย
พระสมเด็จพิมพ์เจดีย์การนั่งก็เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร
อ๋อ
นะจะไม่มีเส้นชายจีวร
องค์นี้ปูนขาวขึ้นเต็มเลยนะคะ
ก็เป็นพระเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้บูชา
อืม อืม
ไม่ผ่านการเช็ดการล้าง
อืม
ปูนที่ขึ้นมาขาวๆที่เราเห็นเนี่ยขึ้นมาจากองค์พระ
อืม
ในสมัยก่อนเขาเรียกกันว่าปิ้งแป้งโรยพิมพ์
อ๋อแป้งโรยพิมพ์
ครับแต่ความจริงมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์
อือฮะ
มันเป็นเรื่องของปูน
เปลือกปูนที่
สร้างพระเครื่องไว้แล้วขึ้นมา
ขึ้นมา
ตามธรรมชาติของเขา
อือฮึ
นะครับ
หรือเรียกอย่างนึงแค่ไอ้พวกแคลเซียมแคลไซต์อะไรน่ะเหรอคะอาจารย์
ครับ แต่เราพูดภาษาชาวบ้านให้ฟังก็
อ๋อ
เอาให้เข้าใจ
ปูนงอก เป็นการปูนงอกดูคราบซุ้มดูซุ้มปู
นะครับ ลักษณะแบบนี้ถ้าเอาขึ้นคอสักพักหนึ่งส
เนื้อีสีจะกลับ
ก็จะจางลง
อืม
เขาเรียกว่าทำให้เนื้อเปิด
อืม
ทำให้เราเห็นมวลสารเห็นการเปลี่ยนแปลงกายภาพต่างๆได้ชัดเจนขึ้น
อืมอืม พระองค์นี้สวยนะ
ครับ
เนื้อสวยเนื้อใสใช่
พระสมเด็จ สิ่งที่เราจะต้องดูเป็นอันดับแรกก็ต้องดูความเก่าก่อน
อืมใช่ค่ะ
จากนั้นก็มาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
อืมอืม
สมมติเราดูพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง
อ่ะฮะ
เราก็ต้องรู้ว่า วัดระฆังนี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะน้อยกว่าบางขุนพรหม
บางขุนพรหม
เพราะนั้นจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าบางขุนพรหมการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกันนะคะ
สูงกว่านะครับ
ใช่ค่ะ นี่ดูแขนจะหลุดออกมาจากไอ้นี่แล้ว
มวลสารก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ
<laughs> เออสวยสวยค่ะองค์นี้สวย
มีร่องรอยของการถนอมเนื้อพระ ติดไว้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะเออฮะค่ะ คราบเขาเรียกคราบปูนหินงอกหินย้อย
ครับ อย่างเราไปเที่ยวตามถ้ำ เราเห็นปูน
บึงงอก
ย้อยลงมาก็เป็นลักษณะเดียวกัน
ย้อยลงมา ใช่ค่ะ
ลักษณะการงอกของปูนเนี่ย มันต้องขึ้นอยู่กับ
เป็นชั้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 นเนาะ
ความชื้นทางในอากาศ
อือฮะ
ถ้าที่ไหนมีความชื้นสูง
อันนี้เหมือนหอยแห้งเลย
มันก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่มากกว่า
อืม
นะครับ
เนี่ยกายภาพองค์นี้สวยนะคะถือว่าสวยเลยแหละทีเดียว
เวลาเราดูก็ต้องดูทั่วทั้งองค์นะฮะ
อืม
โดยเฉพาะในส่วนที่ลาดเอียง เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
อืม เยอะที่สุด
อย่างเช่นตามซี่โครง
อืม ตามแขนตามวงแขนตาม
อย่างเงี้ย ตามแขน
น่ะ
ตามหัวไหล่อย่างเงี้ยตามส่วนที่ลาดเอียงเนี่ย
อืม
เราจะเห็นเนื้อมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
สวยมาก
เหมือนเรากระเทาะหินออกมาแล้วเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดสูงสูงต่ำแบบนี้นะครับ
อ๋อ กายภาพเบื้องต้นนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของกายภาพที่เราเห็นได้ชัดว่าเขามีการเปลี่ยนแปลง
แล้วอีกหน่อยเราศึกษาพระแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถไปเช็คอายุ
อย่างดี พระได้
ใช่เช่นอาจจะไปเข้าดูเครื่องตรวจมวลสารอะไรเงี้ย
จ้ะ
นะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นพระแท้เกิน 80%
ใช่ค่ะ
เพราะว่า เราศึกษาในเรื่องของเก่าของความเก่าก่อน
พระเก่าความเก่า
แล้วก็วิธีดูแคลไซต์นะฮะ มันมีกล้องสมัยก่อนเนี่ย
กล้องเล็กๆกล้องปากกา
กล้องเล็กๆเดี๋ยวนี้ใน
ลาซาด้า
Lazada Shopee
ถูกๆถูก
อันละ200กว่าบาทก็มีนะฮะไอ้พวกนี้กำลังขยายสูง เราสามารถมอง
พัน
ดูเรื่องของแคลไซต์ได้ ก็
เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันเยอะขึ้นนะคะก็มีอุปกรณ์การช่วยในการดูเยอะนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าแต่กล้อง 1000x ในส่วนที่เรามีอะไรเงี้ยถ้าอยากศึกษาเพิ่มเติมก็ ศึกษากันได้นะคะ
แล้วก็ควรจะซื้อกล้อง 10x ที่มีไฟ เอาไว้ใช้ติดตัว เราใช้ปั๊บเราจะเห็นมวลสารเห็นรายละเอียดต่างๆได้ชัดเจนขึ้น
เจน
โดยเฉพาะไปดูตามแผงพระตามอะไร
ไม่ต้องไปซื้อแพงๆนะเป็นหมื่น
ใช่ครับ
200-300เราก็ติดตัวไปไหนมาไหนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้เป็นเบื้องต้นนะคะที่น้องการเอามาให้ชมในส่วนของพระพิมพ์ต่างๆเนาะในส่วนของพระสมเด็จเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันค่ะ
ครับ ครับ ด้านหลังก็เป็นส่วนที่ต้องมาดูนะฮะ อันดับแรกก็ต้องดูตามขอบก่อน ด้านหลังตรงนี้มวลสารก็ค่อนข้างจะจัดจ้าน
จัดเลยนะ
นะครับ มีทั้งดินสีแดงจุดดำจุดแดง ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นร่องรอยของ รักเก่า สีดำเนี่ย
นี่จุดดำจุดแดงเด้อ
ครับ พระสมเด็จนี้จะมี การดูด จากแม่เหล็กทุกองค์นะ แต่แม่เหล็กที่เราจะใช้เนี่ยต้องกำลังสูง
สูงแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดไม่ใช่พระแท้นะคะมันมีหลายแขนงในการทำนะเมื่อก่อนนะทำ
คือจะอธิบายให้ฟังว่า สูตรการผสมมวลสารเนี่ยเขาจะมีดินเจ็ดธาตุเจ็ดโป่งอะไรแบบนี้
อ่า ฮะอ่าฮะ
ไอ้พวกนี้เขาจะมีแร่เหล็กอยู่
แร่เหล็กอยู่แต่บางองค์ไม่ใช่ว่ามันแค่นึบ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 อะไรเงี้ยหรือว่า
มันก็ต้องแม่เหล็กที่มีกำลังสูง
มีกำลังสูงจริงๆอะค่ะแต่ถ้า
ส่วนถ้าแม่เหล็กที่เห็นพวกเหล็กไหลเหล็กอะไรเหล็กน้ำพีอยู่เนี่ยอาจจะแม่เหล็กไม่ต้องสูงมากก็ติด
ไม่ติดอ่ะ ก็ต้องแล้วแต่แม่เหล็กอีกกำลังของแม่เหล็ก
ครับ
นะคะ
อันนี้ถือว่ามวลสารจัดจ้าน
ค่ะ โอเคค่ะ
แล้วก็พระที่มีร่องรอยของการถนอมเนื้อพระไว้แบบเนี้ย
ค่ะ
มีโอกาสแท้เกิน 80%
90% ให้ไปเลยองค์เนี้ย
เพราะว่าเขาบอกว่าในสมัยโบราณเนี่ยเขาจะมีการถนอมเนื้อพระไว้เพื่อให้คงทนถาวร
คงทนอ๋อรักษารูปลักษณ์
ใช่
ใช่ค่ะ นี่นะคะก็กายภาพบางส่วนนะอันนี้น้องกันก็เอามาให้ดูเบื้องต้นนะคะในส่วนของพระพิมพ์ทรงต่างๆเนาะแล้วถ้ายังไงน้องกันฝาก
ครับ
ด้วยนะคะในส่วนของ YouTube ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะแล้วก็ช่องเพจ Facebook ต่างๆของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะก็กันก็จะเอาในส่วนของพระพิมพ์พระต่างๆมาให้ชมเรื่อยๆนะคะถ้ายังไงน้องกันฝากด้วยอย่าลืมนะคะเรามีนัดกันในวันที่29มิถุนายนที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะของเราก็ยังมีในส่วนของกล้อง1000x
ครับ
เครื่องตรวจมวลสารนะคะแล้วก็อาหารเครื่องดื่มฟรีทั้งงานนะคะ น้องกันให้แม่ครัวที่บ้านไปทำให้ถึงที่เลยนะคะอันนี้ทำเองสดๆใหม่ๆไม่ได้นำมาจากไหนนะคะก็เราไปกินกันที่งานและรวมทั้งผลไม้ที่สวนด้วย <laughs> รอบนี้ก็เตรียมเอามะม่วงมาให้ดูนะคะ
มีอาหารทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งเที่ยง
ใช่มีกันยันบ่าย3 โมงค่ะ 3:30นะเราเจอกันนะคะ
ครับ พาลูกหลานมาเที่ยวได้
ที่งาน มาเลยค่ะมากินได้นะคะก็มากินแล้วก็มาช่วยกันนิดนึงนะคะในส่วนของงานประกวดนะคะ
ครับ
แล้วก็โต๊ะแดงนะคะก็ตอนนี้ก็เข้าไป 70% แล้วถ้าใครยังไม่ได้ลงชื่อนะคะเข้ามาลงเดี๋ยวไม่มีที่นะ
ก็ได้ข่าวว่าเขาค้าขายกันดีนะ
ใช่ในงานโอ้ยขายกันยังอิจฉาเลยเจ้าของงานนี่อิจฉาเลย
ครับ
<laughs> นะคะถ้ายังไงเนี่ยฝากงานประกวดด้วยนะคะในวันที่29มิถุนายนแล้วเราเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ